สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน มื้อนี้ก็สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านโนนบกอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูกับแม่ยุพินครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นสิเอาแม่งามๆมาฝากพี่น้องเฮาจักโตควายแม่งามๆครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปสอบถามกับแม่ยุพินกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแนะนำตัวหนะครับ
แม่ยุพินค่ะบ้านโนนบกตำบลโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
ครับออกหลายคลิปเลยเนาะก็แนะนำตัวคือเก่าล่ะครับ
ค่ะ
พี่น้อง
ค่ะ
เบ้ยแม่นี่แม่ เปิดจากแม่ครับมื้อนี้
เปิดแม่หนึ่งค่ะ
แม่หนึ่งเนาะเบ้ยครับ พี่น้องคาราบาว เขาสุดยอดเลย แม่หนึ่งเนาะแม่นี่ตั้งชื่อไปครับ
ตั้งชื่อแม่ดอกคูณค่ะ
แม่ดอกคูณครับพี่น้องเบิ่งหน้าว่ามัน คมปานหยังครับ พี่น้องสวยครับ ตาสวยครับ ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำดีครับ พี่น้องแม่นี่เขาก็งามครับเบิ่งเล็บแข้งเล็บขาครับ พี่น้อง ครับสวยครับ เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับแม่นี่
สายเพชรอุดรค่ะ
สายเพชรอุดรคือเก่าล่ะครับ พี่น้อง สายเพชรอุดรเป็นเจ้าเนื้อเนาะ
ค่ะ
ครับพี่น้องเป็นเจ้าเนื้อแม่เจ้าเนื้อคือเก่าครับ พี่น้อง เอาแต่สายเพชรอุดรมาฝากพี่น้องเฮาครับ <laughs> สายเพชรอุดรมาฝากพี่น้องเฮามื้อนี้ สถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่ครับนี่
นี่แหละค่ะ
มีแล้วเนาะ
ค่ะ
กับพ่อใดไว้ครับ
แล้วพ่อเจ้าจะเริ่มค่ะ
พ่อเก้าเจริญครับพี่น้องมีใบมีเอกสารเนาะ
นี่ค่ะ
ครับเอาไม้พี่น้องเฮาเบิ่งเลยครับ ครับมาเบิ่งครับพี่น้อง เก้าเจริญครับพี่น้องบิ๊กไอ ฟาร์มควายไทยครับพี่น้องมาเบิ่งวัน ผสมครับพี่น้องกับวันที่9มีนาคม65กำหนดคลอดวันที่16ธันวาคม65ครับพี่น้อง ครับ ได้แล้ว6เดือนบ่แม่
ค่ะ6 เดือนแล้วค่ะ
ได้6เดือนแล้วรับประกันท้องบ่แม่
รับประกันท้องค่ะ
รับประกันท้องครับ ตรวจแล้วเนาะ
ตรวจแล้วค่ะ
ตรวจแล้วครับพี่น้องตรวจรับประกันท้องครับเห็นแล้วก็มาเบิงมาชมเอาน้ำแม่ยุพินครับพี่น้องจัดมามีแต่แม่งามๆครับกล้วยงามๆไม่พี่น้องเข้าไป เลี้ยงอยู่คอกอยู่ฟาร์มเปิดราคาหลายปานใดครับแม่นี่
เปิดไว้19.5ค่ะ
19,500เนาะ
ค่ะ
195,000 บาทเป็นบ่แม่
ค่ะ
ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับแม่นี่
สูง140บวกค่ะ
140บวก ประกันความสูงขาบ่ทกบ่ถอนเนาะ
ค่ะ
หางบ่ดอกอีกแม่นบ่แม่
แม่นค่ะ
ครับในท้องเพิ่นเป็นท้องที่ใดล่ะครับ
ท้องที่สามค่ะ
ท้องที่สามครับพี่น้องครับมาลุ้นเบิ่งนะครับพี่น้องมาเบิ่งมาชมเอาครับเพื่อผู้ใดสนใจ สายเพชรอุดรผสมกับเก้าเจริญนี่โอ้ยครับพี่น้อง งามเลยครับ ครับมีขวัญครับพี่น้องขวัญครับพี่น้องขวัญหาบเงินหาบทองครับ ครับหลังบักง่ายหลังปีใหญ่ดีครับเอาหมุนมาทางท้ายพี่น้องเขาเบิ่ง
หันตรงนี้ลูก
เนี่ย เบิ่งท้ายเบิ่ง ลำตัวครับใหญ่หนาดีครับแม่นี่ครับเห็นแล้วก็ติดต่อแม่เขามาครับพี่น้องครับเบิ่ง ครับ เบิ่งท้ายครับพี่น้อง ครับเอาดึงมาพี่แม่ ตกหลุม ครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
088
088
534
534
1981ค่ะ
1981กับแม่ยุพินเนาะ
ค่ะ
อยากมาชมตัวจริงกับมาเบิงกับแม่ครับพี่น้อง ครับมาเบิงมาชมอยู่ฟาร์ม น้ำแม่ยุพินครับพี่น้องอยู่บ้านโนนบกบ่แม่
แม่นค่ะ
บ้านโนนบก อำเภอเมือง
จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
จังหวัด หนองบัวเนาะ ครับมาเบิงน้ำแม่ครับพี่น้อง ส่วนสูงเพิ่นก็140บวกครับ ครับเบิงไทย นะหมุนเบิงไทยด้วยแม่ เอาหมุนไม่พี่น้องเขาเบิงไทยเอายาง
เพิ่นแพงไข่คือหยังตัว
แพงไทยบ่
ปวดท้องแล้วเพิ่นแพงไข่เพิ่น
อ๋อแพงไทยเนาะครับเอา หมุนกันอยู่นี่ละเฮา เด็ดแดดใส่เด็ดแดดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งรถครับ ครับเบิ่ง นมสีเต้าครับพี่น้องมีสองจิ้มครับพี่น้องแม่นี่เงาหางไงครับ หางเงาเงาดีครับพี่น้องหางสวยครับเล็บแข้งเล็บขาใหญ่ดีครับพี่น้อง ครับลำตัวดำครับพี่น้องเบิ่งหลังหนาหลังใหญ่ครับ ครับเบิ่งนมอีกเทียครับพี่น้องนมงามครับ โอ้สวยแม่นี่ เปิดอยู่ที่ 195,000 บาทนะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับเบ้ยครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งเอาเด้อโทรเข้ามาครับพี่น้อง บอกเบอร์โทรอีกนะแม่
ค่ะ088
088
534
534
1981ค่ะ
1981ครับพี่น้องครับ เขาก็สวยครับเบิ่งตาครับพี่น้อง ตากับตาแต้มดีตาแต้มแจ่มจ้ำ
ค่ะ
คออ่องถุงน่องขาวครับเอิกบักเผากับบักง่ายครับพี่น้อง เล็บ น้อยกอดม่นดีครับแม่นี่ เล็บสวย เล็บสวยครับหัว สวยครับพี่น้อง ตานกเป็ดครับพี่น้องครับ เอ้ยแม่นี่งามครับพี่น้องเอาครับเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ